สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เช่นเคยนะคะ วันนี้ทางช่องก็จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารมาตรการจากทางภาครัฐ วันนี้ทางช่องมีเรื่องมาแจ้งทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ของกลุ่มตกหล่น รีบลงทะเบียนด่วนนะคะ หลังกระทรวงการคลังขยายเวลารับสิทธิ์ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสังคมและมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้ขยายเวลาให้ลงทะเบียนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ดังนั้นขอให้กลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนรีบดำเนินการโดยด่วนนะคะ การผูกพร้อมเพย์ต้องผูกด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ ห้ามผูกกับโทรศัพท์นะคะ ไม่งั้นท่านจะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในรอบตกหล่นนี้นะคะ เพราะกระทรวงการคลังจะโอนเงินซ้ำทั้งหมด สาม รอบเท่านั้น หลังจากนั้นจะยุติการโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เพราะถือว่าสละสิทธิ์ สำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบางกระทรวงการคลังแจ้งว่าสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองห้าหกเจ็ด ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ทางรัฐเลยจะมีการโอนเงินซ้ำให้อีกรอบ โดยแจ้งไทม์ไลน์การโอนดังนี้ รอบจ่ายซ้ำครั้งแรก ครั้งที่หนึ่ง จะจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โดยมีเงื่อนไข ท่านต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการ ภายในวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด และผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับรอบจ่ายเงินซ้ำครั้งที่สอง จ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด โดยมีเงื่อนไขต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการ ภายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด สำหรับรอบโอนเงินซ้ำครั้งที่สามทางรัฐจะโอนเงินซ้ำภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด โดยมีเงื่อนไขต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ต่อมาเรื่องที่สองคือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือที่เรียกกันว่าเฟสสองรัฐบาลก็ได้บอกชัดเจนว่าพร้อมเดินหน้าต่ออย่างแน่นอนแต่ในรายละเอียดจะต้องหารือกันในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ส่วนกรณีที่มีข่าวเสนอข่าวว่าโครงการในเฟสสองอาจลดวงเงินเหลือ ห้าพัน บาทนั้นนายเผ่าภูมิกล่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการหารือกันอย่างเป็นทางการในที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเพียงข้อเสนอในสังคมขออย่าเพิ่งด่วนสรุปดังนั้นขอให้รอผลประชุมจากคณะกรรมการดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ส่วนเรื่องของแหล่งเงินนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะรัฐบาลได้การวงเงินไว้เพื่อดำเนินการโครงการเฟสสองนี้แล้ว รัฐบาลยังบอกจะเดินหน้าแจกเงินเฟสสองอย่างแน่นอนผู้ที่ลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์ทุกคนแต่จะแจกในมิติไหนรูปแบบไหนก็ต้องรอคณะกรรมการประชุมกันก่อนนะคะ ส่วนเรื่องที่สามสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในปี สองห้าหกแปด หรือราวๆเดือนมีนาคมกระทรวงการคลังวางแผนไว้ว่า
จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ สอง ปี หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนเมื่อปลายปี สองห้าหกห้า ในรอบ ห้า กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ทั้งนี้เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่
มีการวางไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนผู้มีสิทธิ์กันใหม่ทุกๆสองปีเพราะบางคนอาจจะมีคุณสมบัติที่หลุดจากเกณฑ์ไปแล้วหรือบางคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์คุณสมบัติอาจจะผ่านในรอบนี้ซึ่งรอบที่แล้วเดิมผู้ลงทะเบียนกว่า สิบสี่จุดเก้า ล้านคนแต่ปัจจุบันเหลืออยู่ราวๆ สิบสามจุดสามห้า ล้านคนเพราะส่วนหนึ่งก็เสียชีวิต ผู้ที่จะสมัครบัตรคนจนได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว สอง ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย สาม อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สี่ รายได้ต่อปีของบุคคล และรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินอย่างเงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ของภาครัฐ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นกันนะคะ ห้า ต้องไม่มีวงเงินกู้หรือวงเงินกู้บ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หก ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข เจ็ด กรณีไม่มีครอบครัว ห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน หนึ่ง ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ และมีบ้านพร้อมที่ดิน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา และรวมกันทั้งหมดแล้ว พื้นที่การเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ แปด ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณร ผู้ต้องขัง บุคคลอยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงาน ข้าราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสว เก้า ต้องไม่มีบัตรเครดิต การจ่ายสวัสดิการ เบื้องต้นจะเป็นไปตามเดิมนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่ทางช่องนำมาฝากในคลิปนี้นะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไป ให้ท่านอื่นได้รับรู้กันด้วยนะคะ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารไหนมีการเปลี่ยนแปลง ทางช่องจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ